สวัสดีครับคุเกียงทิติวรสิ์ไรพศาลครีมาตรูศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสิจงจังหวัดตรังวันนี้จะมาร้องเพลงอิสระชื่อเพลงว่าชิงไว้ในใจเชิมรับฟังได้เลยครับเจะชิงชิง,ชง,ชงไป